สาเหตุที่ชิกฟีมายังตระกูลเอลลิฟิกนั้น คือเพื่อสกัดกั้นไอซ่าและขจัดอิทธิพลอำนาจของตนเองทิ้ง แต่ว่า ดูเหมือนว่าชิกฟีจะทำตัวหยาบคายเฉพาะกับฉันนะสิ ไม่ได้เจอหน้าจังๆมาสักพักแล้วด้วย ถึงจะเจอกันโดยบังเอิญอย่าว่าแต่ทักทายเลย ดูเหมือนจะจงใจเมินฉันด้วยซ้ำ ถึงอย่างนั้นก็เถอะข่าวลือที่ฉันชอบองค์ชายก็แพร่สะพัดไปทั่วคฤหาสน์แล้ว เป็นมิไลแน่นอนไม่ต้องสงสัยถึงขนาดว่าฉันได้ยินเสียงซุบซิบกันไปยันเหล่าสาวใช้เลย ฉันบอกว่าไม่ใช่สเปคไงเล่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ละเนี่ย องค์ชายกับแอบิเลียนนี่นา อากาศร้อนจะตายทำอะไรกันอยู่นะ เพราะเราต้องออกไปปราบปรามปีศาจนะสิ ก็เลยต้องเริ่มยืดเส้นยืดสายกันหน่อย ถ้าอย่างนั้นองค์ชายก็เข้าร่วมด้วยหรือเพคะ ใช่ วันนี้มองเห็นหม่อมฉันแล้วสินะเพคะ ปกติทำเหมือนหม่อมฉันไม่มีตัวตนตลอดเลยนี่ ฉันไม่เคยทำแบบนั้นซะหน่อย เอเลียน เธอเองก็เข้าร่วมการปราบปรามด้วยเหมือนกัน เพราะอย่างนั้นเธอก็ต้องฝึกซ้อมบ้างไม่ใช่หรอ เธอไม่ได้จับดาบนานแล้วสินะ จะปล่อยให้มันเน่าไปแบบนี้ก็เสียดาย จะปล่อยให้มันเน่าไปแบบนี้ก็เสียดาย ความสามารถเธอน่ะสิ ฉันไม่เป็นไร ยิ่งกว่านั้นนะ อากาศแบบนี้เนี่ย ฉันไม่อยากให้เหงื่อออก แถมชุดก็ไม่สบายด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เอเลียนก็จะไปปราบปรามปีศาจกับเราด้วยงั้นเหรอ ใช่พะยะค่ะ เอเลียนน่ะ แข็งแกร่งขนาดที่ว่าเหล่าอัศวินที่พอใช้ได้ของเรายังต่อกรไม่ได้เลยพะยะค่ะ ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ เรียกว่ามันแน่อยู่แล้วได้ไหมนะ อ๋อ อย่างนั้นสินะ ถ้าเช่นนั้นก็ ฉันอยากใช้โอกาสนี้ลองทดสอบความสามารถของเธอซะหน่อย ฉันได้ยืนยันความสามารถขององค์ชายซึ่งหายจากอาการบาดเจ็บโดยสมบูรณ์ตั้งแต่คราวก่อนแล้ว ทักษะการฟันดาบอันเก่งกาจของเขาที่เหนือชั้นกว่าคิลเลียน ช่วยเอามือหน่อยนะเพคะ เบามือหน่อย ฉันเองก็ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่ว่า จะเอาชนะซิกฟีผู้มีพรสวรรค์โดยกำเนิดได้หรือเปล่านะ ไม่ต้องกังวลหรอก ฉันแค่อยากลองสู้กับเธอสักครั้งเท่านั้น ใครปล่อยดาบไม้หลุดมือก่อน ถือเป็นฝ่ายแพ้นะพะยะค่ะ หือ ตอนนี้ซิกฟี่เอามือให้ฉันอยู่งั้นเหรอ ฉันมองเห็นการเคลื่อนไหวของเขา ก่อนหน้านี้ฉันได้เห็นวิธีการที่ต่อสู้มาแล้วนะ แต่ว่า ที่ฉันเห็นในโรงเก็บของมืดๆนั่นไม่น่าจะเป็นแบบนี้ได้เลยแฮะ ยิ่งกว่านั้นแรงเขาเยอะมาก ฉันต้านไม่ไหวแล้ว น่าแปลก เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า เธอลุกขึ้นไหวหรือเปล่า ครั้งก่อนพระองค์ยังอ่อนไหวอยู่เลย ตอนนี้ถึงจะจับมือก็เหมือนว่าจะไม่รู้สึกอะไรแล้วสินเพคะ นั่นมัน ตอนนี้มันไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วนี่นา อะไรที่ไม่เหมือนกันหรือเพคะ ตอนนั้นบรรยากาศมัน แล้วจะปล่อยมือหม่อมฉันเมื่อไหร่เพคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ช่วยพยุงหม่อมฉันนะเพคะ เธอป้องกันการโจมตีของฉันเกือบทั้งหมดได้ยังไงกัน ก็ไม่รู้สิเพคะ ว่าแต่เมื่อกี้นี้องค์ชายจีบหม่อมฉันหรือเปล่าเพคะ จีบอะไร ก็เป็นคำพูดที่ชวนเข้าใจผิดได้เลยนี่เพคะ หากใครได้ยินเข้า ที่ถามว่าเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า นั่นเป็นประโยคยอดฮิตเลยนะเพคะ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อย ฉันหมายถึงว่าการเคลื่อนไหวของเธอมันเหมือนอ่านทิศทางการเคลื่อนไหวฉันออกหมดเลยต่างหาก ถ้าไม่ใช่ก็โล่งอกไปเพคะ เพราะหม่อมฉันไม่ได้ชอบคนอายุน้อยกว่านะเพคะ ถึงจะพูดไปตั้งแต่คราวก่อนแล้ว เธอเอาแต่พูดเรื่องนั้นตั้งแต่คราวก่อนแล้ว ทำไมถึงไม่ชอบล่ะ ไม่มีอะไรหรอกเพคะ เราไม่เคยเจอกันมาก่อนแน่นอน และหม่อมฉันก็ไม่ได้ชอบคนอายุน้อยกว่าด้วย เท่านั้นแหละเพคะ งั้นฉันขอตัวไปก่อนนะพี่ อย่าเพิ่งไป ไม่ว่ายังไง คนที่จะต้องไปจากตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นฉันนะ แล้วสเปคเธอเป็นแบบไหนล่ะ ฉันก็พูดออกไปแบบไม่ได้คิดอะไร แต่ว่า เขาไม่จริงจังเกินไปหน่อยเหรอเนี่ย หรือว่าองค์ชายจะชอบหม่อมฉัน ยะ อย่าเข้าใจอะไรผิดๆไป ในฐานะที่ฉันเป็นเชื้อพระวงศ์แล้ว ฉันก็อยากรู้รสนิยมของประชาชนฉันน่ะสิ ต้องเป็นคนที่สูงกว่า 190 เซนติเมตร มีบรรดาศักดิ์เป็นเขาหน่อขึ้นไป ต้องมีทรัพย์สินถือครอง 5 ล้านเอิก จะต้องดูแลตัวเองไม่ให้ลงพุงแม้อายุจะมากขึ้น และต้องเต็มใจที่จะใส่วิกหักหัวล้านเพคะ เจาะจงชัดเจนเลย แน่นอนสิเพคะ ฉันถามโดยไม่ได้มีความหมายอื่นจริงๆ ฉันแค่สงสัยเท่านั้นเอง หม่อมฉันรู้เพคะ ถ้ามีความหมายอื่นแล้วก็อันตรายเลยเพคะ เธอช่างมีพรสวรรค์ในการพูดให้รู้สึกไม่ดีอยู่พอสมควรนะ อุ๊ยตาย ตรงไหนกันเพคะ เราเล่นใหญ่เกินไปหรือเปล่านะ นี่มัน เห็นได้ชัดเลยว่าเขางอนเรา ในทุกปีจะมีธรรมเนียมที่เหล่าชนชั้นสูงจากทางใต้มารวมตัวกันที่ตระกูลเอลลิฟิตก่อนออกเดินทางไปสู้รบ2 วัน ดังนั้นฉันเลยต้องจัดเตรียมที่พักแรมไว้ให้กับเหล่าชนชั้นสูงและอัศวินของพวกเขาที่มายังคฤหาสน์ วันแรกจะจัดงานเลี้ยงฉลองก่อนเริ่มปราบปรามปีศาจ และก่อนวันที่ออกเดินทางจะมีงานเลี้ยงอาหารค่ำเฉพาะเหล่าคณะเดินทางเท่านั้น และเพราะว่าตระกูลเอลลิฟิตเป็นผู้รับผิดชอบการปราบปรามปีศาจ ดังนั้นในระหว่างที่เตรียมงานกันอย่างวุ่นวาย วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ เลดี้เอเลียนสบายดีไหมคะ1 ปีแล้วสินะคะ ฉันสบายดีค่ะ มาดามล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง คือว่าเลดี้เอเลียนไม่ได้พบกันนานนะครับ ตายแล้ว ท่านชายมานูเอลเหรอคะ เกือบ3 ปีเลยนะครับ ที่ไม่ได้พบกัน แต่คุณก็จำผมได้ทันทีเลย แน่นอนสิคะ ความสัมพันธ์ของพวกเราธรรมดาที่ไหนกันล่ะคะ เพราะต้องเตรียมงานเลี้ยงนี่คงจะทำงานหนักแย่เลยสินะครับ ท่านนั้นคือองค์ชายสินะครับ สมกับเป็นเขาเลย วันนี้ก็หล่ออีกแล้วนะเนี่ย ได้สิครับ เวลานี้คงเหนื่อยกันแล้วจริงๆ คุณรีบไปนอนเถอะค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ อย่างนั้นไว้เจอกันที่งานเลี้ยงอาหารค่ำพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าเลดี้เอเลียนครับ ช่วงกลางวันพอจะมีเวลาไหมครับ ถ้าหากเลดี้ไม่ได้ยุ่งอะไร ไปเดินเล่นกันสักหน่อย อะ โทษที เพราะนายยืนตรงทางที่จะไประเบียงน่ะสิ ฉันเปล่าตั้งใจเดินชนหรอกนะ กระหม่อมไม่ได้คิดว่าพระองค์ตั้งใจชน แน่นอนพะยะค่ะ เลดี้เอเลียนครับ กลางวันพรุ่งนี้ นายไม่ได้บอกว่าจะเข้าไปแล้ว งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นงานเลี้ยงจบแล้ว อะ โทษที เท้ามันลื่นไปน่ะ หากพระองค์ขอโทษอีกครั้งละก็ กระดูกของกระหม่อมคงจะหักแน่พะยะค่ะ กระดูกมันไม่ได้หักง่ายขนาดนั้นหรอก มองยังไงก็จงใจชัดๆ เวลานี้ก็ดึกแล้วด้วย หวังว่านายจะหลับสบายนะ ไม่ไปเหรอ ฉันอุตส่าห์ชี้ประตูให้ท่านชายออกไปเองได้แล้วแท้ๆนะ มะ ไม่ใช่พะยะค่ะ องค์ชาย ท่านชายนั่นดูไม่ได้ใกล้เคียงกับคนในอุดมคติเธอเลยนะ หม่อมฉันก็ไม่ได้มองท่านชายมานูเอลไปทางแบบนั้นนะเพคะ แต่ว่าท่านชายนั่นมองเธอแบบนั้นนะ แล้วพระองค์รู้ได้อย่างไรเพคะ ก็นั่น ปกติตอนนี้ ว่าแต่องค์ชายดื่มเหล้ามาหรือเปล่าเพคะ ก็เปล่าอ่ะนะ ช่วยโกหกให้มันเนียนๆหน่อยเถอะ ดื่มไปนี่เพคะ ปากแดงเชียวมีหน้าล่ะ พระองค์ถึงได้ทำตัวแปลกๆ แต่องค์ชายยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยนะเพคะ ใครเป็นคนเอาเหล้าให้เพคะ พี่สาวคนร้ายคือผมเอง น้องชายเธอไง มิไลจริงๆเลยไอ้เจ้านี่ รอสักครู่นะเพคะ หม่อมฉันไปจัดการมิไลก่อน อย่าไปนะ ท่านชายคนเมื่อกี้ไม่เหมือนกับคนในอุดมคติเธอเลยนี่นา เรื่องนั้นหม่อมฉันบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนี่เพคะ งั้นเหรอยังไงก็ต่างอยู่ดี ท่านชายคนเมื่อกี้น่ะ ใช่เพคะ เขาไม่ใช่คนในอุดมคติหม่อมฉัน และหม่อมฉันก็ไม่ได้สนใจท่านมานูเอลเลยเพคะ โล่งอกไปที แล้วทำไมฉันถึงได้เพลียขนาดนี้ละเนี่ย ก็พระองค์ดื่มเหล้าไปไงเพคะ แล้ววันนี้ได้สนิทกับเหล่าชนชั้นสูงมากขึ้นไหมเพคะ ก็พอสมควรละ แต่ว่าเธอเอาแต่ตัวติดกับท่านชายนั่นก็เลย รำคาญ เพราะฉะนั้น อย่าไปสนิทสนมกับเจ้านั่นล่ะ